ขณะที่ชมการแสดงอยู่นี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านประธานชมรมแพทย์แผนไทยตำบลศรีเทพนะครับจะได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของท่าประกอบไม้พลองนะครับซึ่งถือเป็นการแสดงที่ได้ทั้งความสนุกสนานและการออกกำลังกายเรียนเชิญคุณลุงชูชัยตรามี่ครับได้ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องท่าทางต่างๆแล้วก็ประโยชน์ที่ท่านจะได้รับใน การออกกำลังกายในแต่ละท่วงท่านะครับเรียนเชิญครับ
อันนี้เป็นการออกกำลังกายของผู้สูงอายุนะครับ ท่าต่างๆนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับจะได้ประโยชน์ นะครับจะได้ประโยชน์ทุกส่วนของร่างกายนะครับท่านี้เป็นท่าวอร์มนะครับท่าวอร์ม ได้บริหารนะครับกล้ามเนื้อ นะครับตั้งแต่ต้นคอ กล้ามเนื้อไหล่ทั้งสองข้างนะครับกล้ามเนื้อบั้นเอวกล้ามเนื้อสะโพกข้อต่อสะโพกนะครับ ข้อต่อหัวเข่านะครับข้อต่อเท้านะครับทั้งนิ้วมือนิ้วเท้าท่านจะเห็นว่า งอมืองอนิ้วมือนะครับทั้งเขย่งนิ้วเท้าอันนี้ได้ทั่วร่างกายเป็นท่าวอร์มนะครับที่จะต่อท่าอื่นๆต่อไปนะครับ เป็นการออกกำลังกายของผู้สูงอายุ ที่ปลอดภัยนะครับที่ปลอดภัยและได้ประโยชน์ อย่างมากมายนะครับ ท่านี้เป็นท่าสะบัดเท้านะครับ เท้าขวาไปเท้าซ้าย เท้าซ้ายไปเท้าขวานะครับเป็นการบริหารระหว่างข้อต่อสะโพกให้แข็งแรง นะครับกับข้อต่อหัวเข่านะครับเหมาะกับคนที่ปวด สะโพกปวดหัวเข่านะครับ เป็นการบริหารสะโพกหัวเข่ารวมกระทั่งหัวไหล่นะครับ ถ้า จะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับดนตรีบำบัดนะครับดนตรีบำบัดนะครับเป็นการบริหารให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวทุกส่วนนะครับ เพื่อให้เลือดลมเดินได้สะดวกนะครับ เป็นภูมิปัญญา ของ พื้นบ้านของเรานะครับภูมิปัญญา การบริหารร่างกายแบบพื้นบ้าน เป็นวัฒนธรรมประเพณีสืบต่อกันมา ตั้งแต่โบราณนะครับ อันนี้เป็นท่าแกว่งแขวน ไปข้างหน้าและมาข้างหลังนะครับพร้อมกับย่อไหล่ลงมาเพราะฉะนั้นท่านใดที่ปวดไหล่นะครับก็ควรจะทำไว้บ่อยๆนะครับ ทำไว้บ่อยๆอาการปวดไหล่ก็จะหายไปนะครับ พร้อมกับย่อศอก ท่านใดที่ปวดข้อศอกก็ควรจะทำไว้บ่อยๆนะครับโดยเฉพาะ โรคสมัยใหม่คือโรคออฟฟิศซินโดรมคือ พวกที่ อยู่กับคอมพิวเตอร์นานๆอันนี้เป็นท่าอีกท่าหนึ่งคือใช้ไม้ประกอบนะครับเป็น ท่าหมุนบั้นเอวหมุนตัวนะครับ ทำให้บั้นเอวที่ขัดยอกนะครับสันหลังที่ขัดยอก กล้ามเนื้อก็จะคลายตัวนะครับกล้ามเนื้อคลายตัว ทำให้ เส้นเอ็นเส้นประสาท ทำงานได้คล่องตัวขึ้นนะครับทำงานได้คล่องตัวขึ้น ท่านี้เป็นพายเรือซ้ายขวานะครับ อันนี้ ประโยชน์ก็จะได้ออกกำลังไหล่แขนนะครับรวมกระทั่งน่องด้วยเพราะว่า สักเยอะน่องขึ้นนะครับกล้ามเนื้อน่องที่ตึงอยู่ก็จะผ่อนคลายนะครับ ไหล่ซ้ายแขนซ้ายแขนขวาที่ตึงหดเกร็งนะครับก็จะคลายตัวลงครับ ท่านี้เป็นท่าบริหารไหล่นะครับบริหารไหล่พร้อมกับคอ สำหรับผู้ที่เล่นคอมพิวเตอร์ประจำขับรถประจำนะครับควรจะเล่นท่านี้ไว้นะครับ จะทำให้ โค้งคอกับหัวไหล่กับไหล่ นะครับ กับแขนนะครับเคลื่อนไหวได้ เต็มที่ได้องศานะครับ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อที่หดเกร็งบริเวณนี้คลายตัวขึ้นนะครับคลายตัวออกเลือดลมเดินได้สะดวกนะครับ ท่านี้เป็นการ หันซ้ายขวาเพื่อปรับโครงกระดูกนะครับรวมกระทั่ง กระดูกข้อต่อบริเวณ ก้านคอบริเวณสันหลังนะครับบริเวณบั้นเอวให้เข้าที่เข้าทางนะครับคนที่เป็น กระดูกทับเส้นนะครับก็สามารถทำท่านี้ได้นะครับเพื่อให้กระดูกปรับเข้าที่เข้าทางของเขานะครับ ครับนำไปปฏิบัตินะครับนำไปฝึกนะครับในกลุ่มผู้สูงอายุก็ดีนะครับหรือในวัยทำงานก็ดีจะได้ประโยชน์อย่างมหาศาลนะครับ ท่านี้นะครับเป็นท่า ทำให้อายุยืนนะครับ มันจะตึงน่องมากนะครับท่านี้ ตึงน่องตึงสันหลังนะครับได้ประโยชน์ทุกส่วนของร่างกายนะครับ ท่านี้ที่แขนเหยียดไม่ได้องศานะครับ ก็จะได้องศาขึ้นนะครับ ครับโยกแขนขึ้นให้สุดนะครับ ไหล่ติดไหล่ตายนะครับท่านี้ก็จะแก้ได้นะครับ ครับปวดหลังปวดเอวนะครับ ปวด หลังขาหน้าขาปวดหัวเข่าปวดไหล่ท่านี้นะครับ จะ ควบคุมหมดเลยครับสามารถ บรรเทาทุเลาไปได้ครับ และผู้ที่ยังไม่ปวดก็จะไม่ปวดนะครับ จะได้ตั้งแต่นะครับน่องขึ้นมาถึงก้านคอนะครับ จะทำให้กล้ามเนื้อส่วน ต่างๆเหล่านี้คลายตัวนะครับ บางท่าผู้สูงอายุอาจจะทำลำบากหน่อยนะครับแต่ว่า กลุ่ม ผู้สูงอายุกลุ่มนี้ท่านฝึกประจำท่านก็เลยทำได้คล่องทุกท่านะครับ ท่านี้เหมาะที่ว่ามึนชาตามแข้งตามขานะครับ ท่านที่เป็นโรคเบาหวานที่มึนตามแข้งตามขาก็ควรจะฝึกท่านี้นะครับ ครับอันนี้ก็จะได้ทุกส่วนของร่างกายสำหรับการออก